วัดได้เท่าไหร่
32 เซนครับครู
มันจะ32ได้ยังไง
เอ้าก็ผมวัดมามันได้32ครับครู
กวนมาเนี่ย
ไม่ได้กวนครับ
ไม่ได้ว่างนะเนี่ยวัดได้เท่าไหร่
32 เซน
มึงกวนตีนกูแล้ว
ผมไม่ได้กวนตีนครับครูผมวัดถอดรองเท้าแล้ววัดส่วนสูงได้32 เซนตามที่ครูหมอบอก
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
เป็นอะไรมาเนี่ย
หนูกินไม่ได้นอนไม่หลับกระส่ายกระสับมากเลยค่ะครูหมอ
กลับไปกินซะ
เอ้า
จะได้ไม่กระแสกระสับ
แล้วไม่มีอะไรให้หนูเลยเหรอคะ
กลับไปกินข้าวก่อนแล้วกลับมาหาใหม่
เออ เออ
ไปออก
เออ ได้
อ่ะนั่งเลย
สวัสดีครับครูหมอ
สวัสดีเติ้ล
อุ้ยคนเต็มเลยเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผม
เฮ้ยเติ้ล
ครับครู
เดี๋ยวก่อนครั้งที่แล้วที่มาหานี่เธอกรอกข้อมูลให้ครูหมอหรือยังจำได้ไหม
ข้อมูลเอ้ยน่าจะยังนะครับครู
ถ้ายังก็เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวเธอไปถอดรองเท้าวัดส่วนสูงนะ
ครับ
แล้วก็จำข้อมูลให้หมดแล้วก็เดี๋ยวมาบอกครูหมอแล้วกันมันจะได้ไม่เสียเวลาถึงเวลาก็ได้รักษาเลย
มันจำเป็นด้วยนะครับ
เอ้าจำเป็นสิเขาก็ทำมาทั้งนั้นแหละ
เอาเหรอ
เออใช่ไปเลยไป
อ๋อโอเคครับครู
นะอย่าลืม
ครับครับ
อ่ะโอเคเป็นไรมาเนี่ย หน้าซีดไปขึ้นเตียงเลย ขอบคุณนะ เสร็จไปอีกคนนึง
เรียบร้อยครับครูหมอ
เรียบร้อยนะโอเค
ครับผม
เดี๋ยวกรอกข้อมูลกันเลย
ได้ครับ
วัดได้เท่าไหร่
32ครับ
32เติ้ล
ครับ
วัดได้เท่าไหร่
32ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะใจเย็นคืองานเยอะไม่มีเวลาเล่นเข้าใจป่ะเออเห็นไหมเนี่ยเห็นเด็กป่ะกว่าจะถึงคิวเธอเนี่ย
ทราบครับทราบ
กี่คน
ก็
งานเยอะอย่าเล่นวัดได้เท่าไหร่
ครับ 32 เซนครับครู
มันจะ32ได้ยังไง
เอ้าก็ผมวัดมามันได้32ครับครู
กวนมาเนี่ย
ไม่ได้กวนครับ
ไม่ได้ว่างนะเนี่ยวัดได้เท่าไหร่
32 เซน
มึงกวนตีนกูแล้ว
ผมไม่ได้กวนตีนครับครูผมวัดถอดรองเท้าแล้ววัดส่วนสูงได้32 เซนตามที่ครูหมอบอกผมจะกวนตีนครูหมอทำไม
เสียเวลากูแล้วไปวัดดิวัดให้ดูดิ
ฮะดูนะ ถอดรองเท้า
เออ
นี่ไง นี่ไง มาดู32 เซนไหม หาว่ากูกวน ฮะ
คือเดี๋ยวก่อนนะครูบอกให้เธอถอดรองเท้าวัดส่วนสูง
แล้วเมื่อกี้ผมทำอะไรเมื่อกี้ผมทำอะไร
ถอดรองเท้า
ถอดรองเท้าแล้วผมทำอะไรวัดส่วนสูงถูกไหม
แล้วถ้าเกิดครูหมอบอกว่าถอดรองเท้าชั่งน้ำหนัก
ถอดรองเท้าชั่งน้ำหนัก
ถูกต้อง
อ่ะดู <laughs> หาว่าเวนี่ลองชั่งแล้วเดี๋ยวกูชั่งให้ดู ขึ้นไหม มันไม่ถึงโลน้ำหนักมันไม่ขึ้นมัน error กูจะได้รักษาไหมเนี่ยวันนี้ฮะ
เอาเป็นว่าต่อไปนี้ถ้าเธอป่วยนะ มึงไม่ต้องมาที่นี่มึงไปรักษาสมองมึงก่อน
เฮ้ย
ดีที่สุด
ผมยังไม่ได้ตรวจเลยรู้ได้ไงอ่ะ
มึงเป็นคนกวนตีนขึ้นสมอง มึงจงใจกูไม่รักษามึงกูพูดนี่แหละเฮ้ยมึงป่วยปางตายกูก็ไม่รักษามึง กูให้แดกฟรีด้วยยาบำรุงสมอง มึงฟังกูกูให้มึงแดกฟรี มึงเอาไปกิน
กูจะฟ้องผอ
มึงไปฟ้องเลย เดี๋ยวกูจะต่อยมึงจะพอเอาเนี่ยไอ้ควาย มึงบ้าหรือเปล่ารองเท้าชั่งน้ำหนัก เอารองเท้ามาสูงๆใครจะให้สอนมึงไอ้ชิบหาย
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า